สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการยิปซีโอสิริกรค่ะ
รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการเหมือนเดิมทุกรอบ ก็คิดว่าอาทิตย์เนี้ยโควิดในกรุงเทพน่าจะยันอยู่แต่โควิดต่างจังหวัดน่าจะระบาดหนัก นะในความรู้สึกที่ผมรู้นะในตอนนี้มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ กดแชร์ออกไปก่อนคนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชีแบรนด์ ดูที่คำว่าสดแซ่ ดู นะกดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว มีคนเข้ามาในเหรียญทำน้ำมนต์นะดูดิเขาถามอะไรเรา99 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน และตามด้วยคำถาม
เขาถามมาเขาแค่ถามเป็นคำถามมา พี่ครับ ขอรบกวนถามเป็นความรู้นะครับเหรียญนี้ หลังจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้มรณภาพแล้ว พระท่านยังอนุญาตให้เราสร้าง ใช้ได้ต่อใช่ไหมครับ
อนุญาตเฉพาะลูกศิษย์สายในวัดอนุญาตเฉพาะลูกศิษย์สายในวัดบอกเขาแค่นั้นอ่ะ คืออนุญาตเฉพาะ เจ้าอาวาสคนต่อๆมาหรือว่าสายที่เป็นสายวัดท่าซุงโดยตรง
ท็อปก็ตอบเองดีไหม
ได้ มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับนะ
ให้เฟซทอปมาแล้วกันนะ อ้าวหมดตอบไปแล้วเหรอ เดี๋ยวให้เฟซทอปแล้วนะ
มาครับกดแชร์ออกไปให้ไว้
ให้ อ่า เฟซไหน
บารมีจอม เอาเข้ามากันได้นะครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเข้ามาได้นะคะ ใครที่อยากรู้เรื่องอะไรนะคะไพ่ยิปซีตอบได้นะคะไพ่ยิปซีดู ครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะของเรานะคะข้างหน้านี้นะคะ ไพ่ยิปซีการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะครอบคลุมระยะเวลา3วัน ดูได้ ส่วนตัวนะคะถ้าดูส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูนะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะข้างหน้านี้ไม่ดูสื่อเทพสื่อวิญญาณตรวจองค์ตรวจเทพอะไรไม่ดูนะคะ
มาครับนะ
ดูส่วนตัวเท่านั้นดูข้างหลังนะคะทักแชทมามีค่าครูค่ะ
มาครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น มาครับกดแชร์ออกไปเซ่ เพียงคนละ 9,999 แชร์ ท่านอาจารย์โอ้นะผู้มีเมตตามหานิยมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง นะ
อาจารย์โอ้เริ่มดูดวงมาตั้งแต่เอาแบบว่าสนใจเรื่องดวงแบบศึกษาเองนะ14-15ค่ะ แล้วก็สนใจมาโดยตลอดแล้วก็พอเรียนจบมหาวิทยาลัยก็ได้มีโอกาสได้ไปเรียนนะคะในชั้นเรียนของหมอดูจริงที่จบไปแล้วไปเป็นหมอดูได้จริงๆนะคะสมาคมใหญ่แห่งหนึ่งนะคะ
จนตอนนี้อาจารย์โอ้เนี่ยก็ได้ออกมาจากสมาคมแล้ว
ได้ทำ
มา
Holo World ด้วยก็คือว่าเป็นเว็บไซต์ holoworld.com เมื่อก่อนนี้ก็จะมีอาจารย์โอเข้าไปดูดวง 1900 อยู่นะคะ แล้วก็ไป ดูดวงที่เอสพลาดรัชดาที่ร้านโฮโลเวิลด์ช็อปหรือโรงเรียนโลกโหราศาสตร์นะคะ
เออ
ก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอยู่พักหนึ่ง แล้วก็มาทำของตัวเองได้ตรงนี้ค่ะ นะคะ มาทำชมรมของตัวเองขึ้นมา มีเพจมากขึ้นนะคะ มีเพจของตัวเอง แต่จริงๆแล้วมีเพจของตัวเองตั้งแต่ตอนที่ทำโฮโลเวิลด์แล้วนะคะ
กดแชร์ออกไป
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่ามีแล้วค่ะ
มาแล้วมา
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
นิก
คุณนิดการเงินจะดีขึ้นไหมคะ
3 วันนี้นะดูนะไม่ดีครับนะ เหมือนกับการเงินมันต้องใช้ถูกผ่าแบ่งไปหลายอย่างจนแบบ เรารู้สึกแบบ เหนื่อยนะช่วงนี้นะ ใช่ไหม โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
ไม่ได้อย่างใจนะไม่อย่างใจ
ท่านอาจารย์โอเนี่ย
ก็อาจจะ
ผู้ที่มาเป็นประธานของเราเนี่ยท่านก็รู้เรื่อง
ไม่ดีขึ้นนะคะไม่ดีขึ้นก็คือแย่การเงินแย่เลยทีเดียว ถามว่ามีทางแก้ไหมทางแก้อาจารย์ท็อปก็จะแนะนำเสมอนะคะว่าให้สวดคาถาเงินล้าน คาถามหาจักรพรรดิแล้วก็คาถาพระฉิมพลีนะคะของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมค่ะ
สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวุหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายวิริทิยวิริโคนายัมเวริหิงสาวิริทสีวิริทสาวิริทิยพุทธสัมมานี มามาพุทธสัสวาหุมสวัสดิชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
อันนี้ก็ถามเงินล้านนะคะ แล้วคุณเนยค่ะ 2-3 วันนี้จะดู3วันนะคะ ภายใน3วันนี้แฟนที่เพิ่งเลิกจะติดต่อมาไหมคะ ติดต่อมาค่ะ ได้รับข่าวดีนะคะ
นะเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ1แชร์
คุณแคทริยาโพยแพทย์นะคะ ถ้าพาน้องหมาไปหาหมอพรุ่งนี้โอกาสรอดไหมคะ สงสารน้องมากๆเลย
ยากครับเพราะว่าเป็นวิบากกรรมเขาครับพูดตรงๆนะไพ่ใบนี้บอก สูญเสียแบบโดยที่เราไม่ได้นี่ถ้าคุณอยากรอดคุณต้อง จุดธูป5ดอกอาราธนาพุทธเจ้าอิติปิโสภควาแล้วเอาเทียนอ่ะวนน้ำอย่างนั้นอ่ะ3ครั้งรอบที่1นึกถึงพระพุทธเจ้ารอบที่2นึกถึงพระธรรมรอบที่3นึกถึงพระสงฆ์อาราธนาจิตข้าพเจ้าขอบารมีพุทธเจ้านะรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับน้องหมาของข้าพเจ้าให้คลายความเจ็บปวดออกลงนะเดี๋ยวสักพักก็เป็นไปเองนะดีขึ้นนะ มาครับ
แล้วเขาไม่รู้พิธีกรรมอย่างเงี้ยไปทำเองได้ใช่ไหมคะอาจารย์ทอง
ได้ทุกคนได้หมดอ่ะจริงๆทำได้หมดเพราะการนับถือพุทธเจ้าถือว่าถ้าเป็นพุทธแท้จะนับถือไหว้พุทธเจ้าเป็นแต่ถ้าไหว้พุทธเจ้าไม่เป็นก็แปลว่าไม่รู้จักพระพุทธเจ้าพุทโธปมาโนธัมโมปมาโนสังโฆปมาโน
เอาขันมาใส่น้ำแล้วไงต่อ ขันมาใส่น้ำ
นึกถึง แล้วจุดธูป5ดอกแล้วเอาเทียนอ่ะมาหยดดูเสร็จแล้วอ่ะก็ไอ้นี่ก็จุดธูป5ดอกแล้วท่องอิติปิโสภควา3ครั้งแล้วขอบารมีพุทธเจ้าสงเคราะห์ถ้าเกิดว่าถ้าไม่หนักเกินไปไม่เกินวิบากกรรมก็พอช่วยได้แต่ถ้าเกินวิบากกรรมก็ไม่มีใครช่วยได้
สวดอิติปิโส3ห้องเลยหรือเปล่า3 จบ
แค่ห้องเดียวนึกถึงพุทธเจ้าอย่างเดียว
อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาตินะคะบทนี้3รอบแล้วก็เอาเทียนมาวนใส่ขันน้ำนะคะ
อืม
อ่ะ ขอบคุณค่ะอะไรคะ
อืม
รัน23ความสัมพันธ์เรากับเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ให้บอกว่ามันเหมือนไม่สบอารมณ์เป็นมันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
สูญเสีย อกหักผิดหวังค่ะ
มันเหมือนคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะ อะไรก็ไม่รู้
อย่าคิดมากนะคะในชีวิตนี้เรายังมีคนที่ดีอีกเยอะแยะนะคะ
พัด
คุณพัดรอเงินกู้อยู่อาทิตย์นี้จะได้เงินไหมคะ
มีโอกาสได้ครับผมไพ่เหรียญขึ้นครับ3 วันนี้นะ
ได้นะคะ10เหรียญเลยนะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะ
นะ
ถือถ้าเป็นเทปไปแล้วไปย้อนหลังฟังได้นะคะ แล้วจากรายการจบก็จะไปเทปย้อนหลัง ฟังย้อนหลังได้นะคะ
อ่ะก็หมดเวลาลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอ้มาเป็นประธาน
ค่ะขอบพระคุณค่ะนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ
ท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานก็มีอะไรจะกล่าวไพ่ยิปซีเราก็ยังมีจำหน่ายอยู่สำหรับท่านใดที่ต้องการศึกษาไพ่ยิปซีชั้นต้น ซึ่งเป็นไพ่ของท่านอาจารย์โอ้
อาจารย์
อาจารย์โอ้พูดสิ
อาจารย์ธนกรสิงห์เกษมค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นพระอาจารย์ไปแล้วนะคะ คือเป็นพระสงฆ์ไปแล้วนะคะ
นะ ก็
ก็เขาเขียนไว้นานแล้วนะคะ เนี่ย แล้วก็เป็นไพ่พื้นฐานเลย มีชุด ไพ่ยิปซี1กล่อง แล้วก็เป็น78ใบนะคะ แล้วก็หนังสือคู่มือของหนังสือคู่มือไพ่ยิปซีค่ะ เป็นการบอกรายละเอียดเกี่ยวกับไพ่ยิปซีทั้งหมดเลยในนั้นนะคะ
ก็เราก็ยังจำหน่ายอยู่นะครับคือ
รักษาสุขภาพด้วยนะคะค่ะ
ไปแล้วนะครับนะซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานทุกรอบ ท่านอาจารย์โอ
ขอบคุณนะคะ อะไร
ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานก็จะไปแล้วนะไปแล้วนะครับนะ